ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการวางแผนการลงทุนกันบ้างนะคะ หลายๆคนวางแผนการลงทุนแล้วก็จัดสรรการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการลงทุนในหุ้นปันผลนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยมีข่าวดีมาฝากกันนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นประกาศจ่ายเงินปันผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดสามสาม หมื่นล้านบาทค่ะโดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ มีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินปันผลสำหรับผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับหุ้นสามัญในอัตราหุ้นละ เจ็ด บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นเงินปันผลที่จ่ายจากกำไรสะสม ซึ่งที่ผ่านมาธนาคารได้จ่ายปันผลระหว่างกาลไปแล้วในอัตราหุ้นละ สอง บาท เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะจ่ายเงินปันผลงวดสุดท้ายอีกครั้งในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ ในอัตราหุ้นละ ห้า บาท กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน และมีการกำหนดวันที่ไม่ได้รับสิทธิ์ปันผลนะคะ เอ็กซ์ ดี ขึ้นเครื่องหมายกันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม เมษายน กำหนดวันประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ